ช่วงนี้ก็ต้องยอมให้เมนูปลากระป๋องสุดฮิตนะคะ วันนี้มาสองเมนูเลยค่ะ เป็นเมนูฮิตๆนะคะ ที่คนฮอตๆเขาทำกันค่ะ สองเมนูเลยจ้า สำหรับยำปลากระป๋อง ว่าแล้วก็คือแบบไปเซเว่นแล้วก็ไปซื้อปลากระป๋องมาทำเลยค่ะ เลือกยี่ห้อที่ชอบเลยนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ซื้อมาจากในเซเว่นนะคะ เอามาจากร้านเพื่อนค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ โรยผงชูรสเข้าไปนะคะ แล้วก็โรยปลาร้านะคะ ประมาณสักหนึ่งช้อนก็พอค่ะ พริกป่นตามชอบค่ะ บีบมะนาวลงไปค่ะ ชามนี้บีบประมาณแค่สองซีกนะคะ อื้อหือ หอมอร่อยชาม กินกับข้าวก็เลิศ กินเปล่าๆก็แบบแจ่ม อ่ะ เคียงด้วยมะนาวนิดนึง อีกเมนูนึงนะคะ ก็เหมือนคล้ายๆกับยำปลากระป๋องนะคะ จริงๆเขาจะเอาพวกอะไรอะ หอมแดงพริกนะคะ อ่า มาแบบเคียงกินนะคะ แต่ว่าอันนี้คือแบบอยากจะใส่เข้าไปในชามเลย มันจะได้สวยๆนะคะ ก็มีหอมแดงกระเทียมฝานนะคะ เป็นหอมไทยก็ได้ อันนี้มีหอมแขกนะคะ แล้วก็พริก พริกขี้หนู พริกแดงจินดาอะไรนะคะ อันนี้ก็ซอยไว้ด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะ จริงๆถ้วยนี้บีบลงไปสามซีกเลยจ้ะทุกคน อืม เหมือนยืนงงในดงพริกเลย เขาบอกเลยว่ามันแบบแซ่บมาก เสร็จแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะมีแบบไข่เจียวมาเคียงด้วย สำหรับใครที่กำลังมองหาเมนูทำกับข้าวแบบง่ายๆนะคะ ก็ลองดูได้เลยค่ะ มันง่ายๆ ใครๆก็กินกันอะ ต้องลอง นี่ กินเปล่าๆก็เลิศนะจ๊ะ กินกับข้าวนี่ก็คือแบบบอกเลยว่าฉันกินหมดเลย สองถ้วย สองชาม อร่อยจริง อันนี้ต้องยกให้แบบ ที่เขาแบบเอามากินแล้วก็แชร์แชร์แชร์กันนะ ฉันก็เลยอยากกินบ้าง แล้วฉันก็ไปซื้อมาทำจ้า อร่อยแซ่บเวอร์ ข้าวพร้อมไข่เจียว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจครัวบันนี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปชิมกันเลยจ้ะ